สวยจัง กุ้งขึ้นมาไวมาก แช่น้ำ
ต้นกล้าแตงร้านค่ะทุกคนซื้อเมล็ดพันธุ์มาตอนเดือนพฤศจิกายนจากเมืองไทยเนาะคุณเองเออกินแตงร้านที่เมืองไทยแล้วก็เอออร่อยจังเลยนะคะ ก็เลยซื้อเมล็ดติดมาด้วยนะคะ ตอนนี้ต้นโตแล้วก็ลงดินได้เลยค่ะ อันนี้เมื่อกี้ใส่ปุ๋ยหมักค่ะ เป็นดินปุ๋ยหมักที่ทำเองนะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็รดน้ำแล้วค่อยเอาต้นกล้าของเราลงไปนะคะ ทุกคนดินก็ร่วนดีรากจะได้เลื้อยนะคะ หาอาหารได้ดี ต้นจะได้โตสมบูรณ์นะคะทุกคน
ฟักแม้วเอาลงดิน
แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาชมสวนกันค่ะ ทุกคนคุณเองก็ลงพริกไปบางส่วนแล้วแหละนะคะ
กำลังใจในการปลูกพริกค่ะทุกคน ดูลินลี่ ลินลี่น้อยกำลังลงพริกค่ะทุกคนดู ตรงโน้นลงแต่เมื่อวานเนี่ยตรงโน้นก็จะลง มะเขือเปราะนะคะ ดูลินลี่ โอ้แม่เสียงดังเหรอลูก โอ้ไปแล้ว ไปแล้วแม่เสียงดัง ไปแล้วแม่พริกมัน ที่เพาะไว้ต้นกล้ามันงามแล้วนะคะนี่ ต้นกล้างามแล้วก็เอาลงได้ รากมันเลื้อยดีแล้วนะ อันนี้ดินตรงนี้ทำสดร่วนเลยนะทุกคน แล้วก็วันนี้ฝนตกเมื่อวานก็ฝนตกนะคะ ชุ่มฉ่ำเลย ดินก็แบบอุ้ยพรวนง่าย แต่ก่อนหน้าดินนี่แข็ง อันนี้ลงพริกช่อไปแล้วนะคะ อันนี้ลงโหระพา แต่มันล่อแร่เฉยๆนะทุกคน เดี๋ยวมันก็งาม คุณหญิงใช้ปุ๋ยนี่ไง ปุ๋ยหมักนะคะ มันเป็นดินปุ๋ยที่เอาพวกเศษใบไม้เศษอะไรกองไว้หมักอยู่หลังบ้านตรงนู้นนะคะ แล้วก็มาผสมในแปลงนี่แหละ ปุ๋ยอย่างอื่นก็ยังไม่ได้ใส่นะทุกคน ก็มีแค่นี้ ต้นกล้าเยอะเลยทุกคน แตงกวาก็ลงไปแล้ว อันนี้เหลือแตงล้านหลายต้นเลย ยังไม่มีที่จะเอาลงนะทุกคน ดูงานเยอะเลย แมงลักก็จะแยกเอาลงดินเลยทุกคนจ้า นู่นก็เยอะแยะ สลัดก็หลายอย่าง เพาะเองจากเมล็ดทั้งหมด ต่อไปก็จะเป็นนี่ มะเขือเทศ นี่ก็จะทยอยลงนะทุกคน พริกมีหลายชนิดเลย มีแต่พันธุ์อร่อยอร่อย นี่ก็อีกพริกอันนี้ซุปเปอร์ฮอต เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง กะเพรา นั่นก็ฝรั่ง <laughs> ฝรั่ง โอ้ย เสียงรถมอไซค์ โอ้ย ไม่มีแต่ไทยแลนด์นะ เยอรมันก็มีนะ บึ้มบึ้ม นี่โหระพา โอ้โห กำลังแตก เดี๋ยวจะเด็ดมันนะคะเนี่ย นี่ อ่า มะเขือเทศมีหลากหลายพันธุ์เลย มีแต่พันธุ์อร่อยอร่อย นี่อีกพริกอีก โอ้ย เยอะเลย อาชมสวนนะทุกคน เดี๋ยวมาลงพริกลงมะเขือเปราะต่อ นี่ โอ้ย สะระแหน่ก็งาม เดี๋ยวมันจะเป็นดอกนะ ต้องมาเด็ดมันนะคะเนี่ย อันนี้ก็โรสมารีน หรือโรสแมรี่นั่นเอง โอ้ย สวนสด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 ชื่น นี่ เพาะขึ้นช่ายไว้ด้วยนะทุกคน เอาไว้ใส่ยำ ใส่ต้มจืด คะน้า ดู สลัดผักกาดหอมบ้านเรา งามงามทุกคนดู อุ้ย จ๋า เนี่ย คะน้า อันนี้แปลงนี้จะปลูกพริกนะคะ ก็เลยหว่านไว้ก่อน เราจะได้กินผักอย่างอื่นที่มันโตเร็วๆเนาะ อันนี้ก็หอมชี เพราะว่าสลัดคะน้าอะไรเงี้ยมันขึ้นเร็วนะคะ คุณหนิงก็เลยหว่านไว้เออ เราก็ได้จะกินก่อนแล้วมันก็ชอบหนาวๆเนาะ มันขึ้นง่ายอะไรเงี้ยนะคะ ดูใกล้จะได้กินราดหน้าผัดซีอิ๊วแล้วทุกคน สวนก็เขียวสดชื่นเนาะ นกร้องจิบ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  กุหลาบสวยจังเลย อือหือ อืม สวยจังเลย ชอบกุหลาบสีขาวมากเลยทุกคน ดู ปีนี้ดกมันดอกดกมากเลยสีขาว อื้อหือ มาลงคลิปพาทุกคนชมพืชผักสวนครัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้ลงผักต่อนะ วันนั้นน่ะลงคลิปลงผักบุ้งใช่ไหมทุกคน มันขึ้นมาแล้วนะ ลงแป๊บเดียว สวนตรงเนี้ยใกล้เขียวงามแล้วทุกคนดู ที่จริงอ่ะที่ตรงแปลงที่เหลือนะคะ ก็ว่าจะหว่านผักชี แล้วมันมีผักอีกตั้งเยอะนะที่เพาะไว้ยังไม่ลงนะ อันนี้ คะน้าฮ่องกงทุกคนเอ้ย ตัวทากมันมาลุยนะ จัดการมันเลย อันนี้ก็สลัดนะคะ แยกเอามาลง นี่ก็คะน้าบางส่วน อันนี้ถั่วลันเตา ตรงนู้นถั่วพุ่มนะคะ ดูผักบุ้ง ผักบุ้งขึ้นมาไวมาก คุณหนึ่งแช่น้ำเนาะ แช่น้ำไว้ตั้งสองวันนะค่อยเอามาลง <laughs> นี่ผักบุ้งจีน อันนี้ผักบุ้งแก้ว ขึ้นมาแล้ว ต้นกล้วย โตแล้วมันมีหน่อ หน่อออกมาตั้งสามหน่อทุกคน
ดูแตกใบงามเลย จะได้เอาใบกล้วยไปหมก ไปทำขนม โอ้ย มันจะได้กินใบมันนะคะ ไม่ได้กินลูกมันหรอก <laughs> ก็ปลูกเอาไว้ได้เอาห่อ มันเป็นกล้วยทนหนาวเนาะ พูดอย่างเงี้ยซื้อมาปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ แม่ย่าสั่งให้นะคะ มันก็ปีนี้ก็เพิ่งได้เอามาลงตรงนี้เนาะ นู่นอันนั้นก็ฟักแม้ว ลงเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวค่อยจะทำที่ให้มันเลื้อยไปทางฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ให้มันแบบเลื้อยข้ามตะข่ายไปเนาะ เลื้อยยาวๆ เลื้อยมานี่เลย เลื้อยมาเป็นหลอดไฟให้หน้าบ้านหลังน้อยสวยๆ แตงกวาก็ลงแล้วนะคะ นี่ให้มันเลื้อย ต้นนั้นมันเหมือนจะตายเลย เดี๋ยวเอามาลงใหม่ ตะไคร้ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ใส่กระถางไว้ก็เอามาลงแหละ ฟักทองลงไว้ตรงนู้นนะทุกคน ฟักทองตั้ง ห้าหกต้นมั้ง <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูมันเนาะ โอ้ยงานเยอะเลย ต้องไปลงผัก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 ต่อ คนจ๋า ดูผลไม้ก็เต็มสวน เสียงนกจิบจิบเจ็บเจ็บโอ้ยสดชื่นเนาะ สุกี้นี่มีหลายต้นเลย ปีนี้คุณหญิงเพาะพันธุ์ไอ้ที่มันเป็นกลมๆเหมือนลูกแตงโม <laughs> นี่เห็นไหมมันติดลูกแล้ว <laughs> แล้วก็มีสุกินีสีเขียวเนาะคะ ก็ปลูกทางนู้นน่ะ ก็เดี๋ยวค่อยมาชมกันเนาะทุกคน ค่อยๆทำไป เดี๋ยวจะไปลงแมงลักตรงนู้นนะคะ แล้วก็ลงมะเขือเทศตรงนู้นด้วยทุกคน เหลืออีกเยอะเลย เดี๋ยวมาลงคลิปก่อน เดี๋ยวทุกคนจะ ไม่คิดถึง ต้องลงบ่อยๆ ทุกคนจะได้คิดถึง <laughs> สวนก็ร่มรื่นสดชื่น เดี๋ยวมาได้เก็บผักเก็บพริกกันทุกคน เดี๋ยวค่อยมาดูการเจริญเติบโตกันนะทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายค่ะ มีความสุขมากๆนะ